องค์พระปฐมเจดีย์นะครับก็โอ้โหสวยมากเลยครับนี่ฮะ คนเยอะมากเลยครับ นะครับก็ขอเก็บบรรยากาศจากสถานีรถไฟก่อนนะครับ นี่ครับก็ วันนี้ เป็นวันที่ ห้าพฤศจิกายนนะครับ คือ ลงมาจาก สถานีรถไฟ NakhonPathom ครับก็ไม่ต้องกลัวหลงครับเนี่ยครับองค์พระนี่ท่าน โดดเด่นเป็นสง่าเลยนะครับ ก็ ตอนนี้นะครับสักประมาณ สิบแปดนาฬิกากว่าๆนะครับ ก็อันนี้จะเป็นพวกร้านที่เห็นเห็นตอนเอ่อ ไม่มี เทศกาลอย่างเงี้ยนะครับ นี่นะครับก็ มีน้ำเต้าหู้ขายนะครับ ก็มีร้านค้ามากมายเลยนะครับ ตรงนั้นเห็นป้ายไกลๆครับเยาวราช NakhonPathom นะครับ ก็ ถนนที่จะไปทางองค์พระนี่ดีมากเลยนะครับ เนี่ยครับก็ผ่านตรง ที่เป็น เนี่ยครับ แบกแบก เสาอยู่ มากมายเลยครับเนี่ยเจอครับไก่ย่างจิรพันธ์ครับขนมเบื้อง NakhonPathom นะ ไข่นกกระทาครับยี่สิบบาทนะแล้วก็ไส้กรอก อีสาน นะครับ ก็ เดินตามคนกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็มีองค์พระปฐมเจดีย์เป็นจุดหมายอย่างแน่นอนครับ ก็ ด้านขวามือนะครับเป็น ขนมหวานเมืองเพชรบุรี นะ เสียง ไก่ย่างก็เชียร์แขกอยู่ครับ แล้วก็ ด้านขวามือก็มีพวก เป็นขนมของฝาก กะละแม ฝอยทอง นะครับ อาหาร ญี่ปุ่นซูชิอ่า มีอะไร นมหมีปั่นนะฮะ แล้วก็ ฟองดูไม้ละห้าไก่ย่างนะครับ นี่ก็เจอ ถนนอีกแล้วนะครับ อาจจะสั้นๆหน่อยนะครับเพราะว่าเดินถ่าย เดี๋ยวเราข้ามถนนกับแก๊งนี้นะครับ อันนี้ขนมปังสามแผ่นยี่สิบ ถ้วยละยี่สิบครับ เต็มไปด้วยร้านค้าขายนะฮะ ไก่ทอดหัดใหญ่ อ่าแล้วก็ โอ้เดี๋ยวหลบรถนิดนึงอันนั้น ผัดไทยยี่สิบครับ อันนี้ เสียงนกเข้ามานะครับ สงสัยนกกำลังกับลังนะ เกี๊ยวทอดนะครับเกี๊ยวทอด อ่าอันนั้นก็เป็น ข้าวหลาม ขนมจากนะครับ งานจบจากวันนี้แล้วก็นับอีกเจ็ดวันนะ ในส่วนของตลาดนะครับ โอ้อันนี้เสียงนกระยิบระยับเลยนะฮะ อ๋อองค์พระนะครับ อ่ามีหมึกย่างด้วย มันก็ต้องมีอยู่แล้ว หมึกย่างเจอแต่ เจ้าเก่าไม่มีเจ้าใหม่อีกทีนะครับหมึกย่าง ลูกชิ้นย่างสิบบาท หมึกย่างเห็นราคาไม้ละยี่สิบห้านะครับ เฟรนช์ฟราย ตอนแรกว่าจะถ่ายรูปตรงนี้ก็โดนต้นไม้ใหญ่นี่บังครับต้อง เอ่อให้พ้นต้นไม้ต้นนี้ก่อนนะครับ เนี่ย เสียงนกยังโอ้ยนก กลับจากรังนะ อันนี้ค่อนข้างมืดเร็วนะครับ หกโมงกว่าๆนะอันนี้เพราะว่ามันเข้าหน้าหนาวนะครับ อันนี้จากด้านหลังผมนะครับ อันนี้คือตลาดสดนะครับสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์นะครับอันนี้ก็ ผัดไทยสิบนะครับ ขนมเบื้องยวนสามสิบนะครับอันนี้แผงลอตเตอรี่ ใครอยากมาเสี่ยงช่วงแล้วก็ จัดไปนะครับ อันนี้อ่ามีกาแฟโบราณ อ่าเจอหมึกย่างอีกร้านนะครับ เห็นตรงนั้นคนเข้าไป โอ้ลุมกันซื้อนะครับ อันนี้อะไร น่าสนใจเนี่ย ขอเก็บ รายละเอียดร้านค้าไปเรื่อยก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่าคน ก็เยอะมากมายครับอันนี้ไข่ปลาหมึกทอดนะครับ สามสิบห้าสิบหนึ่งร้อยนะฮะ นี่ครับเห็น พระแล้วนะครับ ขายแมลงยี่สิบสามสิบห้าสิบนะครับ
ด้วยความห่วงใยจากกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข
ไส้กรอกฮะ อันนี้ก็ จะเดินตรงเข้าไปเลยนะครับ นี่ก็ ตกแต่งแบบบรรยากาศ งานวัด อันนั้นโอ้โหแสงสีสวยงาม
ยี่สิบแปด ตุลาคมถึง ห้า พฤศจิกายนนี้ขอเชิญเที่ยวงานเทศกาลนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์เที่ยวสนุกสุขใจปลอดภัยห่างไกลโรค
อันนั้นลูกโป่ง ปิกาจู อันนี้คือจุด จุดคัดกรองนะครับ
ร่วมกันป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ด้วยวิธีง่ายๆดังนี้ หนึ่ง ล้างมือให้สะอาดก่อนสวมหน้ากากอนามัย สอง ได้
นี้จุด
สี่ หากหน้ากากชำรุดหรือเปรอะเปื้อนควรใช้ชิ้นใหม่ทันเมื่อไอจาม
คัดกรองนะครับ แถวค่อนข้างนานนะ คนไทยเรานี่ก็
น้ำมูกหรือสัมผัสสิ่งของต่างๆเช่นราวบันได
อะไรเป็นอย่างนี้ก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ
หรือลูกบิดประตูด้วยความห่วงใยจากกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข ให้คลุมทั้งจมูกและปาก
ครับก็
สาม
ไหลๆเข้าไปนะครับ
หน้ากากอนามัยที่ทำด้วยกระดาษควรเปลี่ยนใหม่ทุกวันและทิ้งลงในถังขยะที่มีฝาปิดมิดชิดส่วนหน้ากากผ้าสามารถนำมาซักทำความสะอาดได้
มี นี่ก็ กว่าจะไปถึงจุดคัดกรองนะครับ เนี่ยครับอันนี้ก็คือด้านหลังของผมนะครับก็ต่อแถวกัน เยอะเลยครับ แต่มันก็ยังไหลไปได้เรื่อยๆนะครับ ถึงแล้วครับ เข้ามาได้แล้วนะครับ สวัสดีครับก็ตอนนี้ด้านหลังผมก็คือองค์พระปฐมเจดีย์นะครับซึ่งประดับประดาด้วยไฟ สวยงามเลยครับก็คนนี้ก็เยอะแยะมากมายนะครับ นี่ก็ นะครับสามร้อยหกสิบองศานะครับ เซลฟี่หมู่ครับ ซึ่งใครๆก็ ต้องมากับ องค์พระอยู่ดีนะครับ
ใช้คุณอายุดีให้ทองเยอะมากแล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณอาจิรพันธ์แล้วก็คุณอาจุ๋มด้วยที่สนับสนุนนักศึกษาที่ประสบทุกที่ของความยากจนกับทุนแรงของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมคุณอาช่วยติดต่อส่ง
ครับ นี้ เดินเข้าไปไหว้
ก็คุณอา ครับโอ้โหดีใจมากจนอยากจะร้องไห้เลยครับ
อันนั้นนะครับก็เป็น
นักศึกษาจากประเทศเวียดนามประสบ
ไอรอนแมนนะครับไอออนแมนนะครับ
ล่มสลายสองคนที่จะอยู่
ตัวนี้สตาร์กนะครับ
คุณอายุดีส่งต่อเรียนจนจบทุนการศึกษาหนึ่งแสนบาทคุณ
เดี๋ยว ส่วนนั้นก็คือสไปเดอร์แมน
คุณอายุดีบอกว่าไม่เป็นไรคุณอาเดี๋ยวคุณอาช่วยส่งจนจบ นะครับ
นี่เป็น
เดี๋ยว
lightsaber
ไม่รู้ได้เท่าไหร่แล้วครับผมครับผมเมื่อสักครู่นี้ได้ยินว่าคุณอาที่ทอง
นี่ก็เดินหลบๆคนไปนะครับ
คุณอายุดีสนับสนุนทองไว้หลายเส้นค่ะใช่ครับ ขอบคุณคุณอายุดีครับผม
อ๋อมีงานกาชาดด้วยเหรอ
ครั้งเดียว ครับ ยี่สิบบาทได้ช่วยงานมาแล้วคุณอามาอีกแล้ว จักรยานมาแล้วนะคะจักรยาน พี่ทหารเอาจักรยานให้
สบายๆนะครับ
ตอนนี้
ตรงนั้นก็ทำอะไร อ๋อขายเน็ต ห้าจี
และตัวแรกประกอบอยู่ห้าสิบนาทีทั้งหมดที่จะประมาณการเดินเพียงแค่สามร้อยสี่สิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะสำคัญค่ะนะสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้สวัสดีค่ะ
นะครับ
นะโปรโมชั่นจากเอเนะคะ
นั้นใส่บาทหนึ่งร้อยแปดสตางค์นะครับ
วันนี้นะคะโปรโมชั่นพิเศษจากเอส
ห้าร้อยบาท เอาแบงค์อะไรแบงค์พันหรือเปล่า
นะสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยค่ะนะสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยค่ะ
แบงค์พันหรือเปล่า ถ้าแบงค์ห้าร้อยรองประธานแบงค์พันเป็นประธานทอดผ้าป่าถวายไปด้วยโลกจะได้รู้เก้าบาทแล้วก็ทำบุญได้ เชิญนะ
นี่เป็นทำบุญนะครับ
เชิญเชิญ ทอดผ้าป่าทอดผ้าป่า
ผมไม่ได้พูดอะไรครับสู้เสียงไม่ไหวแล้ว
ผ้าป่ามหาสิทธิโชค
สำหรับพยัญท้าวเวสสุวรรณ
เออมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
นะครับ ปกติให้ร่วมบุญ
เป็นเจ้าภาพปูนซีเมนต์
เก้าสิบเก้านะ ปกติ เก้าสิบเก้า
เป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าภาพปูนซีเมนต์ตราเสือ
แต่วันนี้ใครร่วมบุญยี่สิบบาทรับไป
ตราช้าง
ใครร่วมบุญยี่สิบบาทรับไปเลย
อ่าวันนี้ทำบุญ หนึ่งร้อยบาท
ใครอยากได้พระ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เชิญได้เลยจะเอามาท่านนี้อีกหนึ่งชุดนะเอาผ้าไตรให้ด้วยเอาคุณน้อง
เราแจกให้ฟรีคนละหนึ่งองค์ ใครอยากได้แบมือรับไป เราแจกฟรีใครอยากได้เดินเข้ามาแบมือรับไปเลยเออยี่สิบบาทรับพยัญหนึ่งเรามีพระแจกให้ฟรีคนละหนึ่งองค์เดินมารับไปได้เลย
เออเอาผ้าไตรอธิษฐาน นะ
แจกฟรีค่ะแจก
อ่าเราแจกฟรีให้คนละหนึ่งองค์นะครับใครอยากได้เดินมารับไปเลยนะครับเป็นของที่ระลึกในงานองค์พระปฐม
ตอนนี้เสียงดังมาก
เออเชิญได้เลยจ้า
เจดีย์ อ่าเป็นของที่ระลึกในงานองค์พระปฐมเจดีย์คนไหนที่อยากจะได้พระ
เอ อเอาปัจจัยติดที่พวกคุณนะ แล้วก็ เอาผ้าไตรไปถวายเข้ามาถวายให้กับพระคุณเจ้านะโอ้ไม่ต้องกลัวพระ
ก็ ทาง ซ้ายนะครับก็
ไม่ต้องอายพระ
มีเป็นร้านนะครับ
พระคุณด้วยไว้ด้วยกันผมน้ำพระพุทธมนต์ด้วยเออ
แต่ เสียงเสียงดังจริงฮะ
ได้รับได้มงคล นะ
นั่นก็
ก็เป็นกุศลของเราเอาเชิญได้เลยจ้ะ
อันนั้นทางขวาก็ มีร้านนะครับ ร้านค้าคงจะมีของให้กินแทบทุกอย่างแหละครับ
ขอขอเชิญชวนจำเริญศรัทธาและสาธุชนผู้ใจบุญใจกุศลทุกท่านจะมาถึงยังใหม่ๆนะเออใกล้จะกลับเข้ามาทุกขณะแล้วใกล้จะหมดเวลาเข้ามาทุกขณะครับตอนนี้ในช่วงนี้
ครับถ่ายย้อนย้อนกลับไปนะครับ นั้นก็คือ จุดหมายของเรา เหมือนตอนเด็กๆพ่อก็เคยพามาเที่ยว แต่ว่าตอนยัง เด็กมากเกินกว่าที่จะรู้ความอะไร
ของใหญ่
วัดประธานที่ท่านยืนอยู่เนี่ยสองพันกว่าปีมาแล้ว หลวงพ่อเนี่ยเป็นผู้บารมีกับองค์พระ อายุร้อยห้าปีแล้วนะถือว่าท่านเนี่ยโชคดีกว่าใครๆ เพราะว่าหลายท่านหลายคนยังไม่มีโอกาสมาเขียนชื่อเขียนนามสกุลเลยนะ เนี่ยวันถึงบอกว่าโชคดีแล้ว ร้อยบาทของท่านทำวันนี้กลับไปบ้านท่านจะได้มากกว่าร้อย นะเป็นร้อยพันเท่าเลยทีเดียวนะโชคดีแล้วนะ เนี่ยขอให้ท่านตั้งใจตรงนี้เนี่ยเนี่ยความตั้งใจเนี่ย ท่านเราจะไม่ผิดหวังนะเมื่อมาประสบพบหลวงพ่อ นะหลวงพ่อพระร่วงได้โปรดประทานพรขอให้ลูกหลานของหลวงพ่ออยู่ด้วยความผาสุก
ครับพระร่วงนะครับ
นะเดินทางก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย เดี๋ยวแผ่นดวง
ย้อนกลับไปตรงนั้นก็เป็น
ตั้งใจเนี่ยท่านไม่เคยเสียดายเลยนะ
สถานีรถไฟนะครับ
เพราะอะไรเพราะท่านภาคภูมิใจเต็มใจ
เนี่ยแล้วก็
จะ อยากจะฝากดวงกับหลวงพ่อ
จะเสียงดังมากเลยไม่มีแรงพูดเท่าไหร่นะครับ
เพราะว่าเคยฝากเขาไว้แล้วโชคดี
ตรงนี้ก็
ประสบความสำเร็จแล้ว
วันนี้เขาก็นิยมกันซื้อ
จึงได้มาต่อดวงทุกปีทุกปี
แผ่นทองนะครับแล้วก็เขียนชื่อไปนะครับ
เพราะว่าทางวัดจัดมาเป็นสิบสิบปีแล้วเนี่ยนะ สำหรับท่านผ่านมาทางด้านนี้ คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ โอกาสอย่างนี้จึงหายาก
เดี๋ยวเดิน
อย่าปล่อยโอกาสให้เสียไปนะเนี่ยที่บุญบารมีหลวงพ่อ
นี่นะครับก็มีพวก จิตอาสานะครับ
ได้โปรดประทานพร
ก็ ก่อนจะไปไหว้ก็ต้องถอดรองเท้าก่อนนะครับ
ให้ลูกหลานของหลวงพ่อเนี่ย นะดวงดี ชีวิตราบรื่น กิจการงานเงินทองราบรื่นเนี่ยนะ
ครับก็เดิน ของผมนี่สนใจที่จะมาเอ่อ
อะไรก็แล้วแต่ที่ราบรื่นเนี่ยแสดงว่าดวงดี
เดินรอบๆโซนที่เป็นเขา
ดวงของคนเรามันไม่แน่นอน
ศาสนสถานมากกว่านะครับ
มีขึ้นมีลงนะ เนี่ยโชคดีแล้วนะเขียนถ้าคนละแผ่น เออเนี่ย
ตรงนี้ก็
ท่านจะภาคภูมิใจปีลาบปลื้มใจ
ม เอ่อ
ขอให้เป็นบุญให้ได้
เป็น
ขอเป็นบารมีให้ได้นะ
วัตถุมงคลนะครับ
ใส่แผ่นดวงใส่บาตรประจำใส่ตรงรับเหรียญหลวงพ่อด้วยนะสาธุสาธุ ถือว่าโชคดีมีโอกาส
เอ๊ะหรือว่าเราเดิน เราเดินผิดทางว่ะ
ติดแผ่นต่อด้วยนะเลยสาธุ เอาแผ่นดวงใส่บาตรประจำใส่ตรงนะเนี่ยโชคดีมีโอกาส
เออ วันศุกร์วันเสาร์อยู่ท้ายๆนะวันศุกร์วันเสาร์
เนี่ยครับอันนี้เทียนดอกบัวนะครับ
เป็นบารมีของท่านเรานะเนี่ยที่บุญบารมีหลวงพ่อ
อยู่ท้ายๆนี่ วันศุกร์วันเสาร์มาดูท้ายๆนี่
นี่เทียนดอกบัวนะครับ
ได้โปรดประทานพรให้ลูกหลานของหลวงพ่อมาประสบความสำเร็จด้วย
อ้าววันพุธวันพฤหัสที่นี่ อยู่กลางกลางเนี่ยกลางกลางวันพุธ
เออวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะ วันสุดท้ายแล้ว
ถ้าวันศุกร์จะอยู่ท้ายเลยวันศุกร์อยู่ท้ายเลย
โชคดีโชคดีวันเกิดของท่านแล้วนะสาธุ
ก็ได้บรรยากาศดีนะครับ
ไปไปดอกละยี่สิบบาท
สาธุ บารมีหลวงพ่อพระโลกโมทนา
ไม่มากไม่น้อย
ก็ ตรงนี้ก็จะ หายใจโล่งกว่าทางตลาดนะครับ นี้เรา
ซื้อก๋วยเตี๋ยวกินไม่ได้นะ
เนี่ยครับที่ผมอยากมาดูครับก็คือ
บาทเนี่ย
พระพุทธรูปทั้งหลายนะครับ
แม่ค้า
อันนี้ก็เป็นสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับ แล้วก็ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ อันนี้ก็เป็นพระพุทธรูปนะครับรอบๆองค์พระปฐมเจดีย์นะอันนี้เป็น มีเขียนว่า คาถาบูชาพระศิวลีนะครับ นี่ก็ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ เทวดา อันนี้ก็เป็น ปางนาคปกนะครับ อันนี้ปางลำพึงครับ นั่นก็
ไม่อยากจะมีชีวิตอยู่
ปางพระพุทธเจ้าปาง บำเพ็ญทุกกิริยานะครับ
ส่วนใหญ่ก็คือคนเป็นทุกข์นั่นเองที่ไม่อยากมีชีวิตอยู่หาทางออกไม่ได้มันทุกข์เหลือเกินมันทุกข์เหลือล้า
อันนี้มีเป็น backdrop นะ
ล้นนะหาทางออกให้แก่ชีวิตไม่ได้ นะก็ ไม่ได้ทำบุญไว้บ้างไร้ปัญญาบ้างนะคิดไม่ออกบอกไม่ถูกทำอะไรก็ไม่ได้นะ จึงบางทีเบื่อหน่ายโลกเบื่อหน่ายชีวิตนะถ้าฝึกในการอยู่และทำบุญต่อกุศลสงเคราะห์คนโน้นช่วยคนนี้ญาติพี่น้องอะไรไม่รู้
อันนี้ศาลเจ้าพ่อปราสาททองนะครับ
ทำไปแล้วมันมีความสบายใจสุขใจชื่นใจอิ่มใจ
ก็เป็นคล้ายๆถ้ำนะครับ
อันนั้นคือบุญทั้งนั้นนะเอามาทำบุญวันนี้ก็มาทำบุญใส่บาตรกันนะครับ
ก็เราจะเดินเข้าไปในถ้ำนะครับ
มาทำบุญใส่บาตรพระอรหันต์ร้อยแปดร้อยแปดพระอรหันต์
นี่ครับตอนแรกมีคนจะเดินตามผมมานะครับแต่เขาก็เปลี่ยนใจนะครับ
ทำบุญกันทำบุญกัน แล้วเมื่อเราทำบุญเราก็มีบุญเป็นผู้มีบุญมีพลัง
ก็ ทางนั้นมีคนครับ เดี๋ยวไปทางที่ไม่มีคนดีกว่า ช่วย มาแล้ว อ๋อ
ต้นใจให้ขายให้เป็นผู้จะทำอะไร
อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อประทานพรนะครับ ก็จะเป็นมุม สงบสงบนะครับของในงานนี้นะครับ ครับก็คือคน มารอถวายระฆัง แถวยาวมากเลย เนี่ยครับ ยัง ยาวได้อีกนะครับ นู่นครับโอ้โหยัง รอถวายระฆังกันอยู่นะครับ จะไปดูว่าแถวนี้ยาวไปสุดตรงไหนนะครับ
ท่านผู้ใจบุญครับมีโอกาสก็ทำบุญกันนะครับนะ โดยเฉพาะการทำบุญ
เนี่ยยังยังไม่สิ้นสุดนะครับ
สะเดาะเคราะห์ ใส่บาตรพระอาหารร้อยบาท
เนี่ยครับเดี๋ยวเขาจะ
ยังทำได้ครับ
ชักลอก
สะเดาะเคราะห์ ร้อยบาท
ครับอันนี้ก็
ผู้ทำบุญก็มีบริษัท
แขวนไปนะครับกับชักลอกนะครับ หนึ่ง
ใส่บาตร
นะ
พระอาหารร้อยบาทแล้ว
อันนี้อันที่สองนะครับ เดี๋ยวดูว่าเขา
อาหารร้อยบาท
ทำทีละกี่อันนะครับ
เป็นพระ
อันนี้ไปแล้วครับ
มีบุญญานุภาพ
บรูซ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 โอ้โห
เป็นพระที่มีบุญญานุภาพมาก
ไปแล้ว
มี เขาไม่กล้าเรียนเยอะแยะ
พอนะครับได้ยินเสียงครับอ่ามีคนรับไปแล้วครับ
แต่ มีบุญญานุภาพไม่
เจดีย์องค์เดิมไว้ข้างในทั้งสององค์เลย
เขารู้จักขยับขยาย
สร้างครอบเอาไว้เลย
มองเห็นการไกล
เรามาทำบุญก็เห็นแต่องค์ใหญ่นี่แหละ
มองเหตุการณ์ข้างหน้าได้ คนที่ทำขยับ
แต่องค์ปัจจุบันที่ลักษณะเป็นรูป
และเป็นเศรษฐีมหา
ร่างทางคว่ำ
อ้าว
เศรษฐี
เอ ครับ
เพราะเขาขยัน
โดยการสร้างเจดีย์แต่ละครั้งนั้นได้มีการนำพระบรมสารีริกธาตุมาบรรจุไว้
ทำอะไรเจ สร้างทำอะไร รวยก็รวย
ทุกครั้ง
รวยรวย
เอทุกครั้งเลยนำพระบรมสารีริกธาตุมาบรรจุไว้ทุกครั้ง
ไม่ทุกข์ไม่ร้อน รวยแบบไม่ได้รวยแล้วรวย
เอสามครั้งใหญ่ๆเส้น
ไม่ต้องไปเสียเวลาใช้เวรใช้กรรม
ในยุคสมัยพระมหากษัตริย์ไทยนั้นที่เป็นผู้
เสียชื่อเสียเสียง ไม่รวย
เอตั้งก่อน
ไม่คุ้มเลยครับ
เอว่าเราจะทำบุญ
ทรัพย์มันเกิดจากทาน
ลูกเล็กลูกกลางลูกใหญ่ดูที่เราไม่เดือดร้อน
ความสุขมันเกิดจากบุญ มงคลมันเกิดจากบุญนะเข้าใจไหม
ไม่เดือดร้อน เอ ดูว่าเราไม่เดือดร้อนนั่นละทางเนาะ เอ ลูกเล็กก็แค่ร้อยเดียวร้อยเดียวจ้ะ
ลูกเล็กไปเร็วฮะ
เออ ต่อไปหกร้อยยกมาวางตรงนี้นี่มาวางตรงนี้อ่า ใบนู้นลงใบนู้นใบใหญ่เออนั่นแหละถูกแล้วครับถูกแล้วนะ วางให้ใบโพเห็นกระดาษนะมีแผ่นกระดาษติดอยู่
ให้รวยเร็วๆรับของจากพระต้องแบสองมืออย่าไปแบมือเดียวรวยช้า เขาบอกทำเป็นกำแล้วจะได้รวยเป็นกอบทำเป็นกระสอบจะได้รวยเป็นกระบุง ทำเป็นถุงแล้วจะได้รวยเต็มถัง โบราณเขาว่าไว้อย่างนั้น ให้มีเงินสักร้อยล้านมีบ้านสักร้อยหลัง
หลวงพ่อ
มียุ้งข้าวสักสามสิบหลังมีช้างสักสองเชือก
สาธุชนที่ใจบุญด้วยกัน
ให้จงเศรษฐี
ทุกท่านกันเลยจ้ะ
เออ ร้อยล้านมีทั้งไร่มันไร่เผือกโอ้รวยยกใหญ่เลยทีเนี้ย
อันนี้เดินวนๆรอบๆองค์พระนะครับ
อย่าลืมไปแวะรับน้ำพระพุทธมนต์ด้วยด้านบนนะ
ปีหน้าจะได้มาปิดทองหลวงพ่อซื้อกันเนาะ
แวะรับน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์จาก
ยังไงอย่าลืมด้วยนะ
ที่หลวงพ่อพระนอนนี่นะ
อันนี้ก็ เชิญขึ้นไปนมัสการหลวงพ่อพระนอนองค์ใหญ่นะครับ
โอถึงน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อพระนอนองค์ใหญ่ นะก็อยู่ด้านล่างจากเชิญจาก
ครับ
เพียงว่าเราถอดรองเท้าไว้ที่ชั้นวางก่อนนะจ๊ะ
ครับอันนี้ก็
แล้วก็มาเจอก็คือจะบูชาพระกันตรงนี้แหละจ้ะ
พระนอนนะครับ พระพุทธรูปปางสายญาตินะครับ
พนักงานที่ด้านบนจ้ะเพราะด้านบนนี้มีที่อยู่ทุกคนนะแต่ถ้าถึงด้านล่างบูชาพระด้านล่างที่แถวด้านล่างเลยจ้ะ ถอดรองเท้าไว้ที่ชั้นวางเลยจ้ะถอดรองเท้าไว้ที่ ด้านไหนด้านไหนด้านรองเท้าเท่านั้นแหละ ไปจากของตอนด้านบนแล้วก็ดูเข้าไป เพราะฉะนั้นพี่น้องสาธุชนทุกคนทุกท่านเลย
นี่ครับก็โซนนี้ก็จะ
ให้โอกาสที่บุญกุศลในการนี้เลยจ้ะเป็นประธานเนาะ
เป็นโซนใกล้องค์พระก็จะ
จะทำบุญกุศลกันในระยะเวลา
อยู่สงบสงบหน่อยนะครับ
ใกล้ๆจะหมดเวลาพระพุทธมนต์แล้วจ้ะ
แต่ก็มีร้านค้าอยู่ปากปลาย อันนี้เข้าด้านในนะครับ อันนี้ติดโพเงินโพทองนะ เดินวนเก็บบรรยากาศไปเรื่อยครับ ไม่มีอะไรมากมาย ครับวันนี้ก็ เดิน วนรอบอันนั้นคือ เขาทำอะไร อันนั้นคือทีมงานเบื้องหลัง แต่ว่า ก็ออกจะเสียวๆนะครับ อันนี้ตอนแรกก็นึกว่าเป็น พญาวานอน ไม่ใช่นะครับ อันนี้ความสูง ประมาณเท่าไหร่ดีแต่สูงมากครับ นี่นะครับ จาก องค์พระ อันนี้อย่างกับ อย่างกับคลิปคลิปแฮงเกอร์ครับนี่ คนที่เขาปีนอยู่ก็เฮ้ย ถ่ายอะไรเนาะนี่ ปีนขึ้นปีนลงอยู่เป็นประจำอ่าครับแต่ว่าเรานี่ นานๆเราจะมาเห็นทีนะครับ เนี่ย นี่เรียกว่าทีมงานมดงาน นะครับเรียบร้อยแล้วครับ สบายสบาย ครับก็ ถึง พระร่วงนะครับเดี๋ยวก็ต้อง อำลาไปแล้วครับอันนี้ก็ เขาบอกว่าปิดงานแล้วประมาณสี่ทุ่มนะครับ นี่ก็สามทุ่มสี่ห้าแล้วครับ
หนึ่งครอบครัวมีความสุขสองสุขภาพแข็งแรงสามทางการค้าก็ร่ำรวย
นี่ครับก็จะหาทางกลับอยู่นะครับคนนี้เยอะมากนะเนี่ย เดี๋ยวต้องฝ่าขึ้น มวลชนกลับไปนะครับ